สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสวัสดียามมื้อแลงครับผมมื้อนี้ ผมกับพาท่านผู้ชมมา ชมผลไม้ป่าโบราณครับผม ผลไม้ป่าชนิดนี้ครับพี่น้องซุมื้อนี้ก็ หายากเต็มที่เลยครับพี่น้อง ผลไม้ชนิดนี้ครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นต้นเพิ่นนะครับผม คือต้นบักกวกนะครับพี่น้องคือต้น อ่าบัก เอียงนอบัก ตะกวกคือต้นบักตะกวง ครับผม เบิ่งหน่วยเพิ่นเด้อครับพี่น้องเนาะนี่หน่วยดิบของเพิ่นเด้อครับพี่น้อง หน่วยเป็นสีเขียวครับพี่น้องแต่ว่าหน่วยน้อย บักตะกวงสีหน่วยใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องใบของเพิ่นแล้วก็ เอ่อเครือต้นของเพิ่นเนี่ยคือกันบ่มีผิดเลยครับพี่น้อง นะคือกันบ่มีผิดเลย นี่ครับพี่น้อง เครือเพิ่นขึ้นต้นของเทิงเพิ่น อ่าผลไม้ชนิดนี้ก็คือ อ่าภาษาบ้านผมเอิ้นบักดากครับพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นบักเอียงครับพี่น้อง บักดากครับพี่น้องบักดากหมักดากหรือหมักดากครับพี่น้องบางหม่องบางบอนก็ เอิ้นแตกต่างกันครับพี่น้อง บักดันบางนอกบางหม่องก็เอิ้นมักว่าหมักดันครับพี่น้อง อ่าบักดันก็มี บักดากก็มีครับพี่น้อง อ่าค่ะ ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้อง อ่าที่ ฟังแล้วก็ว่ารู้สึกว่าบ่ อ่าเป็นภาษาที่บ่สุภาพนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่านี่เป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง อ่าที่เพิ่นเอิ้นมาแต่โบราณโบราณแหละครับพี่น้อง นี่ครับเป็นผลไม้ป่ากินได้นำได้ครับพี่น้อง เบิ่งหน่วยสุกของเพิ่นนี่สีสดใส สีสดแห้งครับพี่น้อง สีออกส้มแดงฮู้นฮู้นเลยครับพี่น้อง สีส้มสวยงามเลยครับพี่น้องโอ้ยไหนโลนเลยครับพี่น้องเดี๋ยวหน่วยหน่วยไหนโลนนะเดี๋ยวหน่วยไหนโลนแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ปอกปอกเปลือกเบิ่งครับพี่น้องว่าข้างในมันเป็นจังไดนะครับพี่น้อง คนสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นเก็บเมื่อสู่ลูกสู่เต้ากินนะครับพี่น้อง อ่านะถ้า บ่เลยอ่าสี่สิบห้าสิบขึ้นไปบ่จากครับพี่น้องบ่จากเด้อครับพี่น้องผลไม้ชนิดนี้ นะ ต้องรุ่นพูน ห้าสิบอัพครับพี่น้องจังสิฮู้จัก <laughs> บักดันบักดากครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง หน่วยงามงามมื้อนี้ย่างเข้ามาเลาะชายป่าครับพี่น้องได้พ้อ กับต้นบักดากครับพี่น้อง โอ้ยดีอกดีใจหลายก็เลยได้เอามาตอนมาฝากท่านผู้ชมครับพี่น้อง ช่องของออนซอนไร่ไผ่แก้วเฮาก็ภูมิใจนำเสนอผลไม้ป่าผลไม้โบราณผลไม้ที่มันหายากสิ่งหยังที่เฮาควรจะอนุรักษ์ไว้ให้พี่น้องเฮาได้รู้จัก ให้ลูกให้หลานให้คนรุ่นหลังได้รู้จักกันเนาะครับพี่น้องเนาะผลไม้ป่าโบราณนี่ครับผมหน่วยหนึ่งกำลังใหญ่ครับพี่น้องหน่วยนี้เพิ่นเป็นหน่วยเดียวเพิ่นก็เลยหน่วยใหญ่กว่าหมู่เนี่ยนิดหนึ่งครับพี่น้องนี่หน่วยสีเขียวครับพี่น้อง เขียวใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับผม บักดาก บักได้บักบักดากครับผม อ่า คล้ายๆคล้ายๆบักตะกวง ครับผม อืมบักตะกวงบักแต่ว่าบักตะกวงหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพามาพาเบิ่งหน่วยที่เพิ่นโลนลง ของหลุมเนาะครับพี่น้องเนาะนี่โลนลง โลนลงหลายหน่วยแล้วครับพี่น้องโลนลงเองก็มีนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพา พาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะสิ เบิ่งข้างในพร้อมกันนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะเอามาผ่าแล้วก็มาเบิ่งข้างในพร้อมกันครับ นี่ครับพี่น้อง ผ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผ่าเรียบร้อยแล้วนี่ข้างในเพิ่นเป็นจังซี่ครับพี่น้อง กินได้เลยครับพี่น้องเนื้อสีฟูๆด้านซ้ายมือนี่ครับพี่น้อง นั่นแหละข้างในก็สิมีเม็ดสีดำๆครับพี่น้องเม็ดสีดำๆอยู่ทางพุ่นเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็ คนรุ่นเก่าเพิ่นก็พากันกินอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ารุ่นใหม่นี่สิบ่จักแล้วก็กินบ่เป็นแหละครับพี่น้องเนาะผลไม้ชนิดนี้นะ เดี๋ยวก็ สิพาพี่น้องเบิ่งต้นมันอีกทีหนึ่งนะครับผมก่อนจะ จากกันไปคลิปนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องต้นของเพิ่นครับผม เพิ่นก็สิเป็นต้น เป็นเครือเท้าไปคือต้นบักตะ ตะกวงเนาะครับพี่น้องเนาะ เป็นเครือเท้าขึ้นไป ไปน้ำเท้าไปน้ำต้นไม้ ไปเทิงๆพุ่นเลยนะครับพี่น้องเนาะน้ำต้นไม้ไป อาศัยต้นอื่นนะครับผมอาศัยต้นไม้ เนื้อแข็งต้นอื่นยืนต้นขึ้นไปครับ อ้าวขึ้นไปเทิงๆพุ่นครับพี่น้อง เทิงๆพุ่น นี่แหละครับผม ก็เลยเดี๋ยวเอามาตอนมาฝากครับพี่น้องผลไม้ป่าหายากครับพี่น้อง บักดาครับผมเป็นภาษาอีสานนะครับผมถ้าหากบทสุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปครับ อ่าผลไม้ สีสันสวยงามนะครับผม ไปเพียงเท่านี้สักก่อนนะครับพี่น้องก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้กับทางช่องออนซอนไร่ไผ่แก้วของเฮานะครับพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม